On the beat so twerky, bitch.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เป็นชาว Roblox ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า TOWER ดิฟเฟ่น SIMULATOR กันนะครับ ตอนนี้ผมเลเวล 18 แล้ว ก็ ผมว่าจะจบซีรีส์ SCP 3008 แล้วนะคะ เพราะว่าขี้เกียจเล่นเล่นแล้วมันน่าเบื่อ นะ นี่เอาด่าน โอ้ยไปไม่ทัน ผมว่าจะเอาด่านเฮ้ย มีคนไทย เอาด่านอะไรอ่ะ ด่านนี้ไม่เหมาะ เอา8คนไหม ผมจะตัดไปตอนที่ผมเล่นแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ด่านไปแล้ว ผมจะเอาด่านคาร์บอยนะ เอาด่านที่มันได้คาร์บอยนะ โอ้ แป๊บนึงนะครับ โอเคครับ ถ้ามีเสียงแล้วก็ต้องขออภัยนะครับ พอดี มัน <coughs> ไม่ พอดีมันฝนตกนะครับ เราจะ <coughs> โอ้ยแบบนี้ โอ้ผมชอบตำรวจอะผมชอบตำรวจนะ ไม่ได้อะโอเค อันนี้ไม่ติดลิขสิทธิ์ผมก็เลยต้องเปิดเสียงได้อันนี้ไม่ติดลิขสิทธิ์ไหนวะ เอ้ยนี่ไม่ใช่ด่านได้คาร์บอยนี่นาผมมีท่าเต้น4ท่าแล้ว ท่านี้แพงสุดไอ้ท่าลอยอะไรนะอันนั้นพันนี่โอ้ยยังไม่ได้ อันนี้350คลิปนี้สักที่20 นาทีพอไป เล่นตาหนึ่งจบ เห็นว่าใครๆมั่ง <coughs> ไม่มีเสียงแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีผมไอแล้วก็เป็นจามมันว่าแต่อยากเอาคลิป ถ้าเสียงชัดๆเนี่ยเพราะว่าเอาจริงอ่ะหูฟังอ่ะผมใช้ได้แล้วแต่ที่จริงอ่ะไม่ได้อะไรหรอกผมซื้อใหม่เลย <laughs> เปกนี่ไงใช้ได้แล้ว475งั้นรอนี้ก่อนไม่ได้ โอ้โหปืนพ่นไฟยังไม่ได้เลยอ่ะอันนี้แล้วกันโอ้โหไม่ได้ว่ะ อันนี้มาตัวนี้แล้วกัน นี่ ตัวนี้ผมได้มาจากอะไรวะ หรือผมสุ่มได้นี่จำไม่ได้ อ๋อคืออันเนี้ยไอพลปืนกลเนี่ย ผมอยากได้มาก กดไม่ค่อยติดหรือผมตายวะ โอ้600เนี่ย อันนี้เท่าไหร่วะ พันตัวจับล่องหนพันเช็ดคุกแป๊บนึงก็เพิ่มแสงก่อนนะครับ ตอนนี้พอ ไม่มีใครไทยเลยอะ เอาเหลือ3คนแล้วเหรอเนี่ย ดูเลยวะ โอ้โห เฮ้ย ไอชื่อไอพวกนี้เหมือนกันเลย ไอ TU TU อะไรน่ะ เฮ้ย นี่ไง ซับไปเลย200ไป แล้วก็ เฮ้ย นี่ เฮ้ย เสียงอะไรวะ โอเค ไอตัวนี้ผมเอาเลเวล2พอนะ เพราะว่า เลเวล1ก็แค่ถุงมือกระปุกกระปุกเลเวลไอตัวเลเวล2ก็ ต่อจากล่องหนแค่นี้ก็พอแล้ว ระยะโจมตีบวก32พลังโจมตีบวก11นะครับ ก็ใช้แค่นี้ก็พอแล้วนะ ไม่เสียงรบกวนหรือไมค์แตกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีเสียงอะไรหรือเปล่า <laughs> กังวลใจ ฟ้าโอแมน เนี่ยซื้อผ่านไปเลย อ่ะ อันนี้ตัวจับล่องหนได้แล้ว ตัวนี้ยังกระโปรงกระลาอยู่เลย อ่ะ500ซื้อไป นี่ ไอตัวเลเวล3นี่คือตัวจะล่องหนนะ ผมก็ต้องรอ1,500ก่อน ไอ้พวกนี้ของใครวะ เนี่ยไอ้บุ๊กเนี่ย ไอ้บุ๊กมันออกไปแล้วน่ะ ไอ้บุ๊กมันออกไปแล้ว แล้วมันจะอัปเกรดไง ผมก็งง บักบุ๊กออกไปแล้วเนี่ยยังได้อยู่เลยสตูบีสนากำลังมา ก็มาดิครับ มาดิ เจ้าพวกโง่ 1,500 1,500โอ้ย1,400ดูอะไรวะ1,400 1,500 4 1,500 1,500 1,500 1,500 yes yes อ่ะพลังโจมตีบวก2แล้วโจมตีบวก12โอเค ผมวิ่งไม่ได้นะเพราะว่าผมตายแล้วมันเป็นอย่างก็ไม่รู้ เอาไป โอ้โหเอาจริงเด้ มีอะไรเก๋ เป็นอย่างไอ้เก๋ดูตบหน้าแหก วางสไนเข้าไป เฮ้ยไม่เอา อ่ะซื้อไป แล้วก็ตำรวจต้องวางด้วยตำรวจสำคัญมากที่สุด เคตำรวจเลเวล2พอนะครับ โอ้แล้วดูว่ามันวางกันดิมัน วางกันชิดๆไม่ได้หรือมันจะได้วางเยอะๆใครมันคิดคนขึ้นมาวะโง่เกิน ไปตำรวจ เอาไว้ตรงนี้ก่อน เฮ้ยใครเฮ้ยมันได้ยินเสียงรถ จริงด้วยถ้าเรามีรถนี่คือเราโชคดีมากเลยนะ ถ้าเราลืมวางปืนแล้วก็ใช้รถแทนก็ได้ แล้วก็วาง ทวิตอะไรเนี่ย เอ้ย อ่ะลองรอ ตั้งพันนี้ แป๊บนึงนะ บอที่ใหญ่มาก ผมชอบหมวดระบามากที่สุดแล้วนะ ไม่รู้ทำไม แป๊บนึงนะ ปวดหัว แป๊บนึงนะครับขออภัยด้วยนะครับผมตายคิ้วก่อนนะครับ โอเคครับมาแล้วครับ เล่นต่อกันเลยวู้ฮู้ โอเค ไปใช้ไปพันเลย อันนี้เอาไป1,500 1,500เอาไป เอาชุดเกาะแล้วนะ1,500ต่อไปก็ตำรวจ ต้อง save ไว้ก่อน save ไว้ก่อนเผื่อ นี่ โอ้เนี่ยผมไม่ได้อวไม่ใช่มันชื่ออะไรนะ เนี่ยไอตัวเนี้ย อรเนี่ยอะไรเนี่ยผมอยากได้มากเลยนะแต่ราคาโคตรแพง 3,000 เนี่ย ผมซื้อไอ้พ่นปืนพ่นไฟมันก็ 1,500 ก็แพงแล้ว อันนี้ต้องเก็บเงินซื้อนานมากๆเลยนะให้เดา ไป ผมได้ skin เขาเรียกอะไรวะ จำชื่อปืนไม่ได้เขาเรียกอะไรนะ ผมได้ sniper ผมได้ skin sniper สีแดงนะ ได้ skin ใหม่ ผมเลยเอามาใช้ซะเลย แต่มันก็แพงอยู่นะถือว่าแพงไหมก็แพง ได้แล้ว รอบต่อไปเอ้ากดไม่ทันอีก เนี่ยผมชอบ ตำรวจกับ นี่ไอ้นักล่าเนี่ย นี่ เอาไปเลย 1,500 เฮ้ยเราจะอัพกี่หมดเลยดิโอ้ 3,000 ไม่ไหวอ่ะเพื่อนไม่ไหวอ่ะ ต้องเป็นเอาหมื่นก่อนเอาหมื่นก่อนอัพเกรดได้หมด 3,000 นี้ไม่ไหว 3,000 นี้ไม่ไหวนะ ดู โอ้รอบที่29อยู่เลยอ่ะ มันถึงรอบที่40โอ้ก็อีกนานอ่ะ ก็ ยาวๆครับ ไม่นะต้องลิฟต์ โอ้โห ไอ้สิ มันมาแล้วครับท่านผู้ชม ไอ้บอสลาวา เท่ากับเท่าไหร่อ่ะ บอสลาวา 55,000 ชีต what the fuck สวยแล้ว แต่เพลงโคตรมัน แต่ผมปิดไว้ อ่ะ เรียกรถสเวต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  เรียกรถสเวตเดี๋ยวนี้สเวต รถสเวตรถสเวต รถสเวตโอ้ยอันนี้ก็ติดจังเฮ้ย รถสเวตสเวตสเวต yes มันตายแล้ว กว่าจะมาถึงจุดนี้ไอ้เจ้ารอโคตรนาน กว่าจะจบตายมันตายแล้ววู้ วู้ yes โคตรดีใจ วู้ วู โคตรดีใจเลย โอ้460เหรียญก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ แต่เสียดายมันต้อง 500อะครับน้องๆโธ่ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ถ้ากดแชร์เนี่ย ผมจะทำคลิปนี้เยอะๆแล้วก็คนก็จะรู้จักช่องผมมากเยอะขึ้น บ๊ายบาย
On the beat so twerky, bitch.